ทุกคนวันนี้เราจะมาหารายได้ช่วยปิดเทอมกันนะคะ การถอนขนหงอกให้พ่อเส้นละบาท นี่ได้แล้ว
เอาไม่ได้เลยเนี่ย
เส้นใหญ่ๆ เส้นที่3จริงเลย เส้นที่4ค่ะ ตัวใหญ่ตัวหัวล้าน
ฝั่งเขาหาฝั่งโอ้โหของหนู เส้นที่หนึ่ง
โอ้ยอันนี้
อะไร
เขาไม่ได้เรียกว่าถอดแล้วนี่ของคนอื่นนี่เขาถอด
ไม่ใช่เส้นที่หนึ่ง
ข
ได้1 บาท
องพี่ได้4 อันแล้วเหรอ เออ4 อันแล้ว
ของหนูได้หนึ่ง
4 อันหรือเส้นที่5แล้ววะน่าจะ4แหละ
หนูหนึ่ง นี่อันที่หนึ่ง งอ
แล้วหัว อย่างนี้ดิ มันหัวล้านเลยอะ พี่ได้5 บาทแล้วนะ
หนูได้1 บาท
เส้นที่6ค่ะ
แต่หนูคีบไม่ได้ดิ
เส้นที่7ค่ะ
แล้วเส้นที่หนึ่ง
เส้นที่8มาแล้วเย้ได้8 บาทแล้ว
เฮ้ยไอ้2 บาทแล้ว
แล้ว2 บาทดีใจ
นี่ นี่ แมงวัน
พี่ได้8 บาทแล้วจ้ะ
แมงวันติว
พี่จะบอกว่าหงอกพ่อเยอะมาก
ได้แล้วเส้นที่สาม
ก็ต้องเสียเงินเยอะแน่ๆเลย
นี่ทุกคนเส้นที่สามได้แล้ว
เฮ้ยทุกคนเส้นที่9
เหรอ หลับจริง เนี่ยดูสิหลับจริง
เฮ้ย
จ้ะ
ยัง
ไอ้ซ็อกเกอร์ได้กี่เส้น
สาม
หนูได้9 เส้นแล้ว
ฝั่งหนูอะเยอะ
พ่อค่ะเส้นข้างบนเป็นสีดำข้างล่างเป็นสีขาวได้ไหมคะ
ได้
เอาแต่ให้มันเป็นสีขาว
นี่ทุกคนเส้นที่10เส้นที่10อย่างยาวเลยอะ เส้นที่ 11
อันที่ อันนี้เส้นที่ สี่
เฮ้ยฉันก็4แล้วเหรอพี่11อยู่เลย
เจอ อุ้ยฝันอะไรมันมาหล่นใส่หนูก็แสดงว่าเส้นที่ห้า ไปห้าเส้น
โกงเปล่าโกงเปล่า
เปล่า
ขนาดเส้นที่หนึ่งก็ยังโกงเลย
ยังไม่ได้โกงเลย ไม่งั้นเอาสี่ก็พองั้นอะ
นี่ ทุกคน เส้นนี้ใหญ่มากเลยเส้นที่11อะยาวกว่าเส้นที่10อีก
ถอนขนสีดำมา
สเกอร์เหรอ
ใช่ เส้นที่ห้าได้แล้วฝันนี่เส้นที่ห้า
นี่เส้นที่12ยังไม่เข้าเลย
ฝัน เส้นที่ห้าหนูค่อย
เส้นที่12ค่ะ
ฝันเส้นที่ห้ามันเป็นสีดำ
พี่เริ่มจากเส้นที่3เพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่ถอดมาแล้ว3เส้น
จริงเหรอ
เออ
เลยห้าเส้นแล้ว
บอก นี่ค่ะเส้นที่13อะไรเนี่ย พ่อหนูได้13เส้นแล้ว
หนูได้ห้าเส้น
เออ ไอ้ซ็อกเกอร์ได้น้อยอย่าง
มันถอดไม่ออกมาหาไม่เจอ
พ่อสเกอร์แกะเท้าแล้วใช้ที่คีบใช้ที่คีบนี่แหละแกะเท้า
อะไร
พอยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
ผ่อนได้เท่าไหร่
หนูได้ 13ค่ะ
หนูได้ ห้าเพราะตังค์หนูรวย หนูรวยอยู่แล้ว
บ๊ายบายค่ะ แล้วก็บ๊ายบายก่อน
1,100 บ๊ายบาย